สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแม่เกดพาโชคนะคะมื้อนี้นะคะ เกดสิ มีแนวทางนะคะ มาฝาก FC ของเกดทุกๆคนนะคะ เป็นแนวทางของพี่สุเมฆนั่นเองนะคะงวดที่ผ่านมานะคะพี่สุเมฆเพิ่นให้เลขวิ่งนะคะ กับเขานะคะ แต่ว่าพี่สุเมฆเพิ่นจับคู่ให้หลุดนะคะท่านผู้ชมก็บ่เป็นหยังนะคะงวดวันที่17กุมภาพันธ์นี้65นี่นะคะเฮาก็มาตามกันต่อเนาะคะว่าพี่สุเมฆนะคะเพิ่นสิย้ำให้ตัวใดเด็ดให้ตัวใดนะคะ เอาตัวเด็ดเด็ดกันเลยเนาะคะงวด วันที่17นี่เนาะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟัง ให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคนะคะ เกดก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้เกดมาตลอดเนาะค่ะเนาะ เกดก็ฝากนะเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้เกดแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม และก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากทางช่องนะคะเนาะ เดี๋ยวเฮา จะได้โทรไปถามพี่สุเมฆกันเลยนะคะ ว่าพี่สุเมฆ งวดวันที่17นี้นะคะ พี่สุเมฆเพิ่นสิให้ตัวใดนะคะย้ำให้ตัวใด เดี๋ยวเฮาเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวเลขของพี่สุเมฆนะคะเนาะเดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ งวดเมื่อกี้เนี่ยเนาะค่ะเนาะอ้ายน่าสิว่าเด่น8เนาะ
มันจะ สมายุครับเลข8แต่ว่าตัวเลขหนึ่งมันเป็นตัวเด่น
อ๋อค่ะ งวดนี้ที่อ้ายส่งมาให้เกดบ่ได้จดมาเด้อ้ายบอกไม่ได้บ่
ได้ครับได้
ค่ะค่ะได้ค่ะ
แต่ว่ามันทีนี้เลขที่เปลี่ยนอยู่มั้งแต่ตัวนี่แหละ
อ๋อค่ะ งวดนี้ตัวใดค่ะอ้าย
วันนี้ได้6กับ8ครับ
อ๋อ6กับ8
ครับ
ค่ะเลขวิ่งนี่บ่ค่ะ
เป็น ครับแม่นครับ
ค่ะ
เด่น6ครับ
เด่น6อ๋อ
เด่น6รอง8
เด่น6รอง8ค่ะ
ครับ แล้วก็ทีนี้ มี58ครับ
มี58ค่ะ
68
68ค่ะ
56
56ค่ะ
36
36ค่ะ
61กับ81ครับ
61 81ค่ะ
ครับมีอยู่6หางครับ6 เที่ยวนี้
อ๋อ 6หางเที่ยวนี้มันบ่ค่ะ เด่นที่ตัวใดค่ะอ้าย
ครับ เด่นที่58นะครับ
เด่น58ค่ะ
ครับ58แล้วก็ 81ครับ
81ค่ะ เอ้า
56ครับก็มีอย่างนี้ครับ
อ๋อ56นะคะ เด่น วิ่ง 6รอง8นะคะไอ้
ครับ
ค่ะแล้วก็มี58 68 56 36 61แล้วก็81ตัวเด่นของไอ้เนี่ยก็คือว่า58กับ56กับ81เนาะค่ะเนาะ
ครับแม่นครับ
อ๋อค่ะ
สามตัวทีนี้861ครับ
861ค่ะ โอ้เลขงามเลยนะคะไอ้เนี่ย
ครับ458ครับ
458ค่ะ
ครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
อ๋อเลข3ตัวนี้เด่นที่ตัวใดค่ะสองหางเนี่ย
81ไอ้861ครับ
อ๋อ861ค่ะ อ๋อ ไอ้ซื้อไปค่ะเนี่ย ซื้อฝันดีป่ะ
จะฝันดีอยู่ครับ
อืม
ฝันได้ปลาไหมวันนี้ไหม
โอ้เอาฝันได้ปลามันก็สิบ่ติดปลาหรือสิได้หรอบ่คะไอ้สัน
ครับฝันว่าไปใช้เบ็ดนั้นยกเบ็ดกันอะไรกินได้ก็ปลาไหม
ค่ะ โอ้ได้แต่ปลา ก็สันสิบ่ได้หรอบ่อ้ายสันนะ อ้ายซื้อตัวใดนักค่ะงวดนี้
ทีนี้58ครับไอ้นี่แหละครับ61นี่แหละครับร้องกับ81
อ๋อค่ะ นักตัวนี้นะคะ ค่ะก็เอาให้ FC เพิ่นไปเป็นแนวทางเนาะค่ะอ้าย
ครับ
ค่ะก็ลองให้เพิ่นไป เบิ่งว่าเพิ่นมักตัวใดชอบตัวใดเนาะค่ะก็ให้เพิ่นไปหาซื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ครับแม่ครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณอ้ายหลายๆเนาะค่ะบ่ได้รบกวนเวลาเฮ็ดงานนะคะ
ครับบ่เป็นอย่างครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอ้ายสำหรับแนวทางนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตัวเลขของพี่สุเมฆนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานะคะพี่สุเมฆเพิ่นก็ให้นะคะให้เด่นหนึ่งวิ่งนะคะวิ่งหนึ่งกับวิ่งแปดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าจับคู่ให้พลาดนะคะแต่ว่าเลขวิ่งนะคะเข่านะคะเข่า08นะคะ งวดก้อนนะคะนี่งวดก้อนนะคะ ชัดปะเนาะค่ะนี่นะคะงวดก้อนนะคะเดี๋ยวเกดสิให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะมันบ่ค่อยชัดปานใดนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปนะคะเดี๋ยวเกดสิค่ะสรุปนะคะสรุปแนวทางของพี่สุเมฆนะคะงวดวันที่17กุมภา65นะคะงวดที่ผ่านมานะคะพี่สุเมฆเพิ่นก็ให้1กับ8นะคะ วิ่ง8นะคะกับเขานะคะแต่ว่าพี่สุเมฆเพิ่นจับคู่ให้ หลุดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะงวดนี้นะคะเขาก็ตามต่อนะคะพี่สุเมฆเพิ่นก็ให้มานะคะ วิ่ง6กับ8แต่ว่าเด่นที่6นะคะเด่นที่6 เด่นที่ 6 นะคะ แล้วก็จับคู่ให้นะคะ มี 6 หางนะคะ มี 58 56 61 68 36 81 นะคะ แล้วก็เลข 3 ตัวนะคะ ของพี่สุเมฆก็มี 861 458 ตัวเน้นของพี่สุเมฆก็คือ 861 นะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ ตัวเน้นตัวเด่นนะคะ ของพี่สุเมฆกะมี 58 56 81 นะคะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของพี่สุเมฆนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ก็ขอให้ FC พิจารณาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แคปไว้ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยเนาะค่ะ อันท่านไหนชอบก็ตามนะคะ ท่านไหนบ่ชอบก็ผ่านนะคะ แนวทางนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงตัวเลขนะคะ มาฝาก FC ทุกๆท่านนะคะ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ